สวัสดีครับคุณหนูๆที่น่ารักทุกคนครับจุดนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับหมวดเครื่องแต่งกายกันนะครับ Dressing Dressing หมายถึงเครื่องแต่งกาย นักเรียนไปเรียนรู้คำใหม่ๆในหมวด Dressing หมวดเครื่องแต่งกายกันนะครับ ไปกันเลย S S I R T Shirt Shirt หมายถึงเสื้อเชิ้ต S O C K S Sock Sock หมายถึงถุงเท้า S S O R T S Short Short หมายถึงกางเกงขาสั้น S K I R T Skirt Skirt หมายถึงกระโปรง S H O E S Shoe Shoe หมายถึงรองเท้า P A N T S Pants Pants หมายถึงกางเกงขายาว C A P Cap Cap หมายถึงหมวกแก๊ป